เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับคันนี้เป็น Toyota Soluna นะครับโฉมหยดน้ำครับโฉมท้ายหยดน้ำรถขับใช้งานได้ปกติครับเกียร์ธรรมดาเครื่องเกียร์ดีเข้าชิดๆนะครับ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงเลยทีเดียวนะครับคันนี้เครื่องเสียงลั่นๆเลยนะครับ ความร้อนนิ่งๆเดินทางไกลได้สบายแอร์เย็นไฟติดใช้งานได้ครบ เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังครับช่วงล่างยังดีภายในสวยๆห้องเครื่องเดิมๆนะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับข้างหลังเป็นกระจกมือหมุนพร้อมกับชุดเครื่องเสียงครับมีจอสัมผัสมี เอ็ม พี ให้ด้วยนะครับ ดอกลำโพงนะครับ ภาษีหกหกครับเล่มเอกสารชุดโอนก็ครบท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับคันนี้นะครับเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมก็ติดต่อนัดหมายผู้ขายก่อนออกเดินทางนะครับได้ไม่เสียเที่ยว เบอร์โทรผู้ขายก็อยู่ใต้คลิปนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับคันนี้สวยๆคุ้มๆครับหยดน้ำปีสองพัน เอาไปใช้กันอีกยาวๆนะครับคันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ